เอาแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
เดี๋ยวร่วงนะอย่าเล่นแบบนั้น
ล่วงแล้ว อันวาอันวาไปไหนอะลูก เย็นไหม เย็นปะ เย็นไหมน่ะ อันนี้เย็นไหมลูก เออเออ นะให้หนูเย็นๆไง เอาปะชื่นใจชื่นใจ เออ
เบาๆโอ้โหเละหมดแล้ว
อุ้ยอยากซื้อกล่องนี้จัง ขายไหม ขายไหมลูก ขายเปล่า ขายขายไหมคะ
พี่เอาคุกกี้รวมให้อาหน่อย
แถวนี้เลยนะ
เอาออกมา
หนูต้องเป็นคนขายเองด้วย
ขายไหมลูกเมื่อกี้หนูเอาออกมาหนึ่งชิ้นแล้วขายไหมคะ
ขายไหมลูก
ขายไหมคะ
ขายครับ
ขายครับเอาใส่ถุงมาให้ป้า เออป้าใส่ถุงมา ใส่ถุงมาลูกมา
สองร้อยห้าสิบบาทพี่ก็ซื้อ
สามร้อยห้าสิบหรือเปล่า
น้องพีทำ เธอก็มีข้าวเหนียวป่ะ
ป้ามากล่องหนึ่งลูก น้องพีใส่ถุงให้ป้ากล่องหนึ่งลูกมาเอาแล้วนะพี่ธี ป้าหนู อันนี้ป้าด้วยสามร้อยห้าสิบ
อะไรนะ
สามร้อยสิบบาท
ให้
ให้ป้าตุ๊กก่อนให้ป้าตุ๊กก่อน อ่าขอบคุณครับดูดนมเหรอ น้องพี่ดูดนมเหรอ เหรอ
ก่อนทางนี้นะเนี่ยคลิปที่น้องพี่ก่อนอันนี้
จ้ะป้าตุ๊กป้าตุ๊ก
นี่รู้จักเขาที่อะไรที่อย่างไร ที่รวมของ
มาของป้าตุ๊กเอง ครับ หิวน้ำหิวน้ำ
เอาอีกป่ะคะ เอาไหม
อ่า
อยากได้อะไรบอกค่ะ ยังไงคะ อยากได้น้องพี
อยากได้น้องพี น้องพีขายของโอ้ยกำลังกินน้ำ
บอสตรอเบอรี่ ช่วยอาไทยหน่อยเร็วช่วยอาไทยหน่อยเร็ว
โอ้ยขายแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้ว
ทำไมครับ
จ้า น้ำน้ำน้ำ
ขายพี่เขาเร็วเนี่ยมีใครซื้อไหมครับน้องพี
น้องพีขายบ้านแล้วนะ
ขายขายเร็ว เร็วของเล่นนะ
ร้อนไหมอ่ะอ่ะป้าพัดให้อ่ะจะได้ชื่นใจ ฮะ
บ๊ายบายพี่เขาด้วยสิ คนมันจะชัดเจน